ลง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  ลง ลงไปไปซิบเลยพี่ลง
มีแค่ลูกมันไม่ตัว แค่ลูกมันนี่
ลง นี่ มาคนละตัวเร็วเป็นสิบเลย
เดี๋ยวน้อย
โอ้ยยกยกไปไปไป นี่นี่ เดี๋ยวยังว่าไม่หยุดยังว่าไม่หยุด ตีกระไดตีกระไดตีกระได ตีกระไดเลย เดี๋ยวไล่ตัวเดี๋ยวจะลุกนะ
ตัวน้อยอะ
โอ้ยมันมีตัวใหญ่หางแดงอยู่นี่
โอ้หลายเชือกยังลงลงเลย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 โอ้ปลาดอกโอ้เลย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 
นี่ นี่ เดี๋ยวเดี๋ยวคนเจอไม่ได้ยิงเลยเนี่ยโอ้โหใจเย็น
รอบนี้ไง
เดี๋ยวเดี๋ยว
ลองลองยังไม่รู้
เนี่ยพี่ก้าอะไรตัว
นี่นะ
เนี่ยเลือกดูเดี๋ยวไปดูตัวเอา นี่นี่รอยเดี๋ยวยังยังเดี๋ยวยังไม่โต มีแต่หางแดงอยู่
ตัวนี้ที่ดีตรงไหนก็ที่ไหนเนี่ย
นั่นไหนวะ
ไม่โตไม่โต
เฮ้ยตัวน้อย
นะไม่เอาแล้วนะ
ไม่เห็นตัวไหน
นอกนู้นนะ ทางลิง ขวาขวาแล้วนะ
นู่นนะ
เออสองตัวนะสองตัวคู่เลยนะ
ยังยังมีตัวใหญ่อยู่มีตัวใหญ่อยู่ใจเย็น ตะกี้ลอยหลายตัว
เดือดยังไม่ต้อง
อืม โอ้ข้างเขาไข่นี่ ที่ลอยอย่างเงี้ยเต็มเลย มีห้างแดงในตัวแล้ว
ทางลิงนี่เจ๊ใช่ไหมไปเลย
อืมนี่ตัวตัว
เกี่ยวโดนปูน ฮะ
อยู่วันนั้นอาจารย์ดูเจอยังคงไม่ทันนะแต่นานแล้วเองไม่บอกอะ
โอ้ยตัวจะเป็นตัวตีมันที่ผ่าน
ไม่ใช่ แม่มันนะ อยู่โขดปูนะ
เขารอกันแล้ว
เออก็ใช่ไงเขาล่อไปแล้วไง ไปนู่นแล้วนะพี่ก้า ยังไม่ได้ยิน ไปกอไผ่ไปแล้วเนี่ย
เออไปไปฟักกันนั่นนะเออไปฟักหม้อแต่มองไม่เห็นหม้อต้องขึ้นต้นผักไอ้นั่นนะข้าน่ะ มองเห็นแล้วมันมันลอยอยู่นั่นเยอะ
เอ้ยตะกี้ ติดต้นอยู่ขาย เดี๋ยวไปฝังต้นอยู่ขาก็ไม่ต้องมองไม่เห็น
สามตัวเนี่ยเยอะว่าห่างกันโลเลย
หืม นี่ก็เจอนะ ไอ้รุ่นนี้มันโตแล้วเนี่ย รุ่นที่ไม่หนุ่มได้แล้วมั้งตัวน้อย เนี่ยสามสี่ตัวเนี่ยมาแล้ว
หมอข้าวของหมอหมอยิงเที่ย เดี๋ยวยิงหลายเสือไว้เลยกัน
ไปเสยนู่นเนี่ยสามสี่ตัวเนี่ยว่ายแต่เราร้อยห่างแดงมันมีห่างแดงอยู่นี่ อยู่ในแก๊งเนี่ย
มีผู้หญิงตัวนั้นก็ดีแกน่ะเสื้อสองตัวตัวนะ
นั่นนั่นไปนู่นเห็นไหมเห็นไหม ตกแน่นะเนาะ
ตัวน้อย
สามสี่ตัว
เอาตัวหลังเนี่ยตัวหลังเนี่ย
ยังยังไม่โต
ตัวที่สองนะตัวที่สามนะ
ยังไม่โต ลอยตัวนี้ดีกว่ามั้งเนี่ยอยู่ในน้ำเนี่ยตื้นๆเนี่ย
โอ้ใกล้เกินเนี่ยเนาะ
หืม ถ้ายิงตัวนั้นนะ ลอยตัวนี้ดีกว่า เดี๋ยวให้พี่ก้าโชว์เลยแล้วกัน
โอ้โหตัวนี่
ลองปืนไปที่ได้
เห็นแล้วตัวแล้ว
น่าโดนนะตัวใหญ่อยู่ไม่ถูก
อย่างนี้ยิงไม่โดนเลยมันตื่นเต้นหรือเปล่า
เมื่อวานยางไม่ดี ผมมาแล้ว
ลองลอง
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
อะไรอะไร
เดี๋ยวเดี๋ยวอย่าให้มันให้ให้มันห่างข้าง
ระหว่างนี้เลยระหว่างเล็กเนี่ยขึ้นไปบนเนี่ยใช่ไหม
ไม่ใช่ละ
ให้มันห่างข้างก่อน
เฮ้ยห่างแดงห่างแดงลองห่างแดง
เฮ้ยเฮ้ย
ห่างแดง
เอาดิหมอยิง
จึ๊กไอ้เหี้ยโดนแล้ว
โดนไว้
เฮ้ยไม่น่าบอกไอ้รุ่นที่เรายิงเองกันดิโอ้
โดนเว้ย
เออน่าเกลียดเถอะแล้ว
ว่าแล้ววันนี้มึงเอ้ย
ไม่รู้แล้วโดนกลางคอแล้วแถวคอแล้ว
ไม่อยู่
ว้ายรุด ไม่เล็งอะ ไม่เล็งอะ
ลุกนะ
โอ้ นี่เลยเนี่ย
อืม
หมอ ไปย่อนนะ หมอไปย่อนนะหมอไม่ตึงขึ้นเลยอะ
ทำไมลูกมันไปไม่เล็งอะ
มันกระดังบกเลยนะ
เออ ใหญ่เนี่ย
ลอยตัวนี้ให้ดู ดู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  ดู
โอ้ยใหญ่อะใหญ่อะ
อื้อ
โอ้ยสัตว์ตายเลยเหี้ย
เย็ดแหมมันตั้ม
เดี๋ยวเรียกวิ่งเลย
โอ้ยเหี้ย
เฮ้ยอย่าปีนนะเว้ย ใหญ่อะ
เอออยู่ลึกก็ได้ตัวที่มือด้วยเดี๋ยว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  ตัว เป็นรุ่น ไปไงสี่มือไปไง
เดี๋ยวนี้ตัวหมอยิงแน่นอน
อืมแม่นแล้วเนี่ย
ไม่รู้
ใช่ไหม
แม่น สี่เดียวกันนะ
โดนป่ะ
ดูแล้วแค่
ไม่โดน
โดนเอง
นะ
เนี่ย เนี่ย เนี่ย
ไอ้โดนขี้มา
ไปค้ำมือกล้วยอย่างเงี้ย
เนี่ย
นี่มันจะเอ็กช็อตล่อกลางคอ หนึ่งตัว
โดนคีบบนได้ไงวะ
เฮ้ย ขึ้นยางพอดี
โดนคีบหลังได้ไง
เหมือนโดนกลางตัวเนาะพี่จ้าที่เนาะ
เออ
ไอเนี้ย กลางโคเลย โดนชิบหายฮะเนี่ย
อืม
ที่หาง
ที่ว่าโดนหลัง เจอซ้ำบุกเลย